คุณกำลังฟัง Pop Culture Podcast หยุดควบคุมปิดกั้นแล้วหันมาบริหารจัดการดีกว่าไหม สวัสดีครับผม Pop ณัฐวุฒิ แสงชูวงศ์ CCO ของแบไต๋และนี่คือรายการ Pop Culture Podcast วันนี้เราอยู่ที่ episode 7กันแล้วครับ ระหว่างที่ผมกำลังบันทึกเสียงอยู่เนี่ย ยอดผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่ในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็น New High คือ 11,784 ราย และเสียชีวิต 81 ราย และถ้าผมย้อนไปดูตัวเลขผู้เสียชีวิตจากโควิดเมื่อ 2 วันก่อน ก็ถือว่าเป็น New High เช่นกันครับ คือ 141 ราย เมื่อวันเสาร์ที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมา พอยอดสูงขึ้นเดาไม่ผิดครับ หลังจากที่รัฐบาลสั่งคุมเข้มประกาศ Lock down กรุงเทพและปริมณฑล 6 จังหวัด บวกกับอีก 4 จังหวัดภาคใต้รวมเป็น 10 จังหวัด ตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม ไปจนถึงอย่างน้อย 14 วัน ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันดีครับว่าห้างร้านต่างๆต้องปิดทำการยกเว้นเปิดได้เฉพาะซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านอาหารเครื่องดื่มห้ามกินในร้านต้องซื้อกลับบ้านเท่านั้น แล้วก็เปิดบริการได้ถึงแค่ 2 ทุ่ม ที่สำคัญเนี่ยคือห้ามออกจากบ้านตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มจนถึงตี 4 รวมถึงห้ามเดินทางข้ามจังหวัดยกเว้นกรณีจำเป็น แต่เท่านั้นไม่พอครับ เพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆ ยอดผู้เสียชีวิตก็สูงขึ้นเช่นกัน เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม นายกก็เลยออกมายกระดับสั่งคุมเข้มมากขึ้นไปอีก โดยสั่งเพิ่มจากเดิม 10 จังหวัดเนี่ยให้เป็น 13 จังหวัด แล้วก็สั่งควบคุมปิดสถานที่ต่างๆ มากขึ้นกว่าเดิม คือจริงๆผมเริ่มไม่เห็นด้วยตั้งแต่การสั่งควบคุมปิดแคมป์คนงานก่อสร้าง แล้วก็หยุดงานก่อสร้างเป็นเวลา 1 เดือนที่ออกคำสั่งไปก่อนหน้านี้ ซึ่งผมว่าไม่น่าจะใช่ 1 เดือนด้วยถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้อยู่ เหตุผลที่รัฐบาลสั่งปิดแคมป์คนงานในตอนนั้นอ้างจากประกาศของกทม.ระบุว่าแคมป์คนงานเนี่ยเป็นหนึ่งในคลัสเตอร์ของโควิด แต่คำถามก็คือ ปิดแล้วมันจบไหม ปิดแล้วเชื้อโควิดมันจะระเหยเป็นไอหายไปในอากาศเองเหรอ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเอะอะก็สั่งปิด เอะอะก็สั่งควบคุมห้ามออกไปไหน การสั่งปิดแคมป์คนงานเนี่ยก็ไม่ต่างจากการสั่งห้ามคนออกนอกเคหสถานหลังเวลา 3 ทุ่ม โควิดมันเป็นเชื้อโรคนะครับท่าน มันไม่ใช่ผีไม่ใช่แวมไพร์จะต้องออกหากินเวลากลางคืน คือคุณสั่งห้ามออกเวลา 3 ทุ่ม แต่คนก็สามารถติดเชื้อโควิดกันได้อยู่ดีในตอนกลางวันตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามร้านสะดวกซื้อหรือแค่ขึ้น BTS ขึ้นรถเมล์มันก็เสี่ยงติดเชื้อโควิดแล้ว แล้วการไปสั่งห้ามออกจากบ้านตอนกลางคืนหรือสั่งปิดแคมป์คนงานห้ามเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยมันไม่น่าใช่การแก้ปัญหาในระยะยาวครับ แล้วการตัดสินใจปิดอะไรแต่ละครั้งเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยไม่เคยออกมาให้ข้อมูลหรือว่าเหตุผลหรืออธิบายด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์เลย หรือด้วยข้อมูลทางการแพทย์ว่าร้านอาหารเนี่ยต้องปิดนะ เพราะจากสถิติมีตัวเลขเท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไป และถ้าเกิดว่ามีประชาชนถามว่าคนนั่งในร้านอาหารเนี่ยยังแออัดน้อยกว่าที่เขาไปยืนเบียดอยู่บนรถไฟฟ้าเลย มันก็มีโอกาสติดเท่ากันไหม แบบนี้ทางรัฐบาลก็ต้องมีคำตอบ ต้องมีเหตุผล อีกอย่างเนี่ยคือพอปิดแล้ว มันไม่มีการปฏิบัติในเชิงรุก เหมือนปิดทิ้งไว้แบบนั้น ไม่ได้มีมาตรการอะไรต่อว่า จะเริ่มเดินหน้าตรวจประชาชนทุกคนอย่างเร่งด่วน แจกชุดตรวจโควิดฟรีหรืออะไรก็ว่าไป อย่างแคมป์คนงานเนี่ยสั่งปิดแล้วก็จบ คือก็ไม่รู้ว่าปิดไปเพื่ออะไรครับ ที่ผมเดือดร้อนกับคำว่าปิดเนี่ย เพราะทางรัฐบาลต้องเข้าใจว่าการสั่งปิดสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเนี่ย มันไม่ได้กระทบชีวิตคนคนเดียว แต่มันมีหลายชีวิตมากที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่เจ้าของร้านลูกจ้าง พนักงานส่ง มันโดนไปกันหมดครับ นี่ผมยังไม่พูดถึงความเดือดร้อนของประชาชนค่อนประเทศ โดยเฉพาะคนที่หาเช้ากินค่ำที่เขาต้องได้รับค่าจ้างแบบวันต่อวัน หรือพนักงานบริษัทเอง ผมเชื่อว่ามีหลายคนที่ตกงานในช่วงนี้ ตรงนี้รัฐบาลอาจจะออกมาอ้างว่าก็ให้เงินเยียวยาแล้วไง คือมันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่โยนเงินมาแล้วก็จบ แล้วเงินที่รัฐบาลให้แต่ละทีเนี่ยมันถือว่าน้อยมากหากเทียบกับรายได้จริงๆของเขา แล้วเวลาที่เยียวยาเนี่ย คุณก็เยียวยาแค่ไม่กี่เดือน แต่คนพวกนี้เขาเดือดร้อนต่อเนื่องกันมาเกือบ2ปีแล้วครับ ดังนั้นหนี้สินเนี่ยมันก็ทบขึ้นเรื่อยๆ เงินที่รัฐบาลโยนให้แต่ละทีเนี่ยแค่เอาไว้กินข้าวแทบจะยังไม่พอเลยครับ นี่ผมยังไม่พูดถึงระบบการที่กว่าจะได้รับเงินมันค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็หลายขั้นตอนมาก ยังมีคนยากจนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต หรือว่าคนเฒ่าคนแก่ที่ใช้เทคโนโลยีไม่เป็นก็ยังไม่สามารถที่จะได้รับเงินเยียวยาก็มีนะครับ คำถามของผมก็คือว่าทำไมรัฐบาลไทยชอบควบคุม ชอบปิดกั้น มากกว่าการบริหารจัดการแก้ไขหรือว่าให้ความรู้ ซึ่งไม่ใช่แค่ช่วงโควิดนะครับ แต่ว่าเป็นแบบนี้แต่ไหนแต่ไรแล้ว โดยเฉพาะในช่วงหลายปีให้หลังเนี่ย ประเทศไทยห้ามอะไรบ้างล่ะ เริ่มตั้งแต่เป็นกฎหมายใหญ่ๆเลย อย่างเช่น ห้ามโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ห้ามเห็นบุหรี่บนจอ ห้ามค้าประเวณี ห้ามเซ็กซ์ทอย ห้ามหนังโป๊ ห้ามมีบ่อนการพนัน ห้ามเล่นหวยใต้ดิน ไปจนถึงเรื่องเล็กๆอย่าง ห้ามสวมเครื่องแบบนักเรียนผิดระเบียบ ห้ามไว้ผมยาว ห้ามดูหมิ่นล้อเล่นศาสนา ห้ามด่ารัฐบาล อันสุดท้ายนี่น่าจะยากแล้วนะครับ ถ้าเราย้อนดูการแก้ไขสถานการณ์โควิดของประเทศไทยเนี่ย ผมก็ต้องชื่นชมว่ารัฐบาลไทยทำได้ดีนะในช่วงแรกๆ ตั้งแต่เมื่อกลางปีจนถึงปลายปีที่แล้ว ที่ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยเป็นศูนย์ติดต่อกันหลายเดือนมาก อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเตรียมวางแผนบริหารจัดการไว้ได้ดี หรือว่าโชคดีก็ไม่แน่ใจ แต่เราก็ต้องยกความดีให้เขาในตอนนั้น แต่เหมือนรัฐบาลเนี่ยจะนิ่งนอนใจจนเกินไป อาจจะหยิ่งผยองแล้วก็ภาคภูมิใจท่องประโยคซ้ำๆว่าเราชนะไทยชนะหมอชนะ จนสุดท้ายเนี่ยมันไม่ชนะนะสิครับ เพราะโควิดมันไม่หายแล้วมันก็เริ่มกลับมาระบาดในประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆ จนวิกฤตหนักมากในตอนนี้ และนั่นแหละครับมันก็ช้าเกินไปสำหรับจัดการกับทุกอย่าง ทั้งการจัดหาวัคซีน การเตรียมบุคลากรทางการแพทย์ การเตรียมโรงพยาบาล การจัดหาสถานที่รักษาตัว คือการบริหารจัดการต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เตรียมความพร้อมเอาไว้ พอมาเริ่มเตรียมตอนฉุกเฉินเนี่ยทุกอย่างมันก็ล่าช้า มันไม่ทันกับสถานการณ์ที่มีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆ ที่สำคัญเนี่ยผมว่า รัฐบาลจะมาเล่นเกมบริหารแบบเก่าแบบปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้ครับ คือ เหมือนพวกเขาคิดว่าปีที่แล้วอ่ะมันประสบความสำเร็จ เพราะว่าเราปิด Lock down ไง พอตัวเลขสูงขึ้น เดี๋ยวเราปิด Lock down แบบคราวก่อน เดี๋ยวตัวเลขก็ลดลงไปเอง ตัวเลขอาจจะลดลงจริงครับ แต่พอเปิดแล้วมันก็จะกลับมาอีกอยู่ดี แล้วผมถามว่าเราจะปิดปิดเปิดเปิดไปจนกว่าโควิดจะหายไปจากโลกนี้เหรอครับ มันเป็นไปไม่ได้ ผมว่าประชาชนทุกคนเนี่ยอยากฟังนโยบายหรือแผนการแบบมองการไกลของรัฐบาล ในระยะ 3 เดือน 6 เดือน ว่าถ้าปิดแล้วเปิดมา ได้ผลยังไง มีมาตรการยังไงต่อไป การบริหารจัดการเรื่องวัคซีนเป็นยังไง และการเยียวยาจะเป็นยังไง คือถ้าเราดูประเทศอื่นๆในฝั่งตะวันตกเนี่ย อย่างอเมริกาหรือยุโรป ที่เขาสาหัสสากรรจ์มากในช่วงครึ่งปีหลังที่ผ่านมา แต่เราเห็นว่าเขาค่อยๆควบคุมได้ในช่วงต้นปีนี้ และก็คล้ายกับใช้คำว่า เอาอยู่ก็ได้ในช่วงตอนนี้ คือยังมีผู้ติดเชื้ออยู่ไม่ใช่ไม่มี แต่พวกเขามีวิธีบริหารจัดการให้คนในประเทศเนี่ยอยู่ร่วมกับโควิดได้ อันนี้แหละครับผมว่ามันสำคัญที่ สอนให้คนอยู่ร่วมกับโควิดมากกว่าปิดกั้นโควิดให้ออกไปจากเรา เพราะมันเป็นไปไม่ได้เราปิดกั้นโควิดไม่ได้ครับ มันก็เช่นเดียวกับเรื่องอื่นๆนั่นแหละครับ จะโควิด จะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จะศาสนา จะเซ็กซ์ทอย จะเด็กนักเรียนผิดระเบียบ ใส่เครื่องแบบไว้ผมยาว ทุกเรื่องเนี่ย ผมว่าเราต้องหาวิธีอยู่ร่วมกับมันให้ได้ ไม่ใช่ปิดกั้นหรือควบคุม เอาล่ะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิด แล้วก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีสติ ผมว่านอกจากสุขภาพที่ดีแล้วเนี่ย สติก็สำคัญมากในช่วงนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง Pop Culture Podcast และนี่คือ Pop Culture Podcast ติดตามตอนใหม่ได้ใน beartai POD